สวัสดีค่ะนักเรียน ชั้นป .4 นะคะ วันนี้เราจะมาปลูกในเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะก็คือ 1. ให้นักเรียนรู้ความหมายของไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ซึ่ง คุณครูได้ส่งคลิปนะคะไปครั้งก่อนแล้วนะคะ ในเรื่องของความหมายของไม้ดอกไม้ประดับนะคะ อันที่ 2 นักเรียนอธิบายขั้นตอนการปลูกและการดูแลไม้ดอกไม้ประดับได้นะคะ ที่ 3 นักเรียนปฏิบัติการ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับได้นะคะ แล้วก็เป็นข้อที่4นะคะเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบนะคะ ในงานนะคะอันที่ 5 ก็คือนักเรียนสามารถเลือกใช้วัสดุที่เหลือใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ในการทำ ไม้ดอกไม้ประดับได้นะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ วัสดุที่เรามานำมาปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีทั้งไม้ไผ่นะคะ ตกแต่งให้สวยงามแล้วก็สามารถทำให้ไม้ดอกไม้ประดับของเรามีค่าขึ้นมานะคะ นักเรียนจะเห็นไหมคะ ลูกบาสเอ่ยอะไรเอ่ยที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ โทรศัพท์เอ่ยอะไรต่างๆนะคะที่เราไม่ใช้แล้ว แม้แต่ยางรถยนต์นะคะ ก็ทำมาทาสีทำให้สวยงามก็สามารถมาประดับประดาเกี่ยวกับ ทำไม้ดอกไม้ประดับได้นะคะ นักเรียนจะเห็นไหมคะว่าไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยสวยงามนะคะ ถ้าหากเราเลือกใช้วัสดุที่ไม่จำเป็นต้องเราไปซื้อมานะคะ อันไหนที่มันเหลือใช้หรือว่าที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ อย่างที่ตัวอย่างที่คุณครูให้กับนักเรียนตรงนี้นะคะ ไหนเห็นไหมคะ ขวดน้ำนะคะ ที่เป็นขวดน้ำที่นักเรียนเป็นน้ำอัดลมนะคะ ที่เป็นสีสันต่างๆนักเรียนก็สามารถทำมาปลูก ไม่ว่าจะเป็นตะกร้าหรืออะไรนะคะทำให้มันสวยงาม มันก็สามารถมีมูลค่าได้นะคะ เห็นไหมคะถังเก่าๆนะคะ แล้วก็ทำให้ ดูดีขึ้นมานะคะ อันนี้การปลูกดอกที่ง่ายๆนะคะ ดูแล้วสะดุดตานะคะ อันนี้เป็นการจัดสวนเราเอาไม้ดอกไม้ประดับนะคะ หลากหลายมาจัดสวนได้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจัดแล้วอาจจะเป็นบ้านเรือนนะบ้านของเราก็ได้นะคะ เป็นส่วนส่วนหนึ่งนะคะ เป็นมุมหนึ่งก็ได้นะคะเอามาจัดให้สวยงามนะคะ สบายตานะคะ ใครเห็นแล้วก็ ดูแล้วน่าชื่นชมนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ อันนี้ น้ำดื่มนะคะที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เราจะมาปลูกไม้ดอกไม้ประดับก็ได้ หรือผักสวนครัวก็ได้นะคะ สามารถมาประดับที่บ้านได้เลยนะคะ ง่ายๆนะคะ หลากหลาย อุปกรณ์ในวันนี้นะคะก็จะมีมีดนะคะ ช้อนปลูกกรรไกรนะคะแล้วก็วัสดุที่คุณครูไม่ใช้แล้วก็คือใช้ตะหลิวนะคะแทนช้อนปลูกอีกอันหนึ่งนะคะ ใช้ได้หมดนะคะหรือว่านักเรียนอาจจะใช้พวก ทัพพีหรืออะไรก็ได้ที่อยู่ในครัวที่เราไม่ใช้แล้วนะคะแล้วก็มี อันนี้ก็คือต้นโกศลนะคะแล้วก็ต้น พุดด่างนะคะอันนี้นะคะ และนี่คือ ต้นลิ้นมังกรนะคะเราจะมาปลูกกันในวันนี้นั่นคือ อันนี้เรียกว่าไม้ประดับนะคะส่วนไม้ดอกวันนี้เราก็จะปลูก ดอกคุณนายตื่นสายแล้วก็ ดอกพุดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อุปกรณ์ในนี้แล้วนะคะก็จะมีค่ะวัสดุต่างๆที่เราเหลือใช้เราสามารถเอามาใช้ได้นะคะใช้เจาะรูให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่ให้น้ำมันไหลออกมานะคะแล้วก็กระถางจะเป็นกระถางเก่ากระถางใหม่ก็ได้นะคะแล้วก็ดินปลูกนะคะ วัสดุอย่างพวกนี้นะคะนักเรียนสามารถใช้ได้นะคะ บัวรดน้ำถ้าหากนักเรียนไม่มีใช้ ขวดน้ำแบบนี้ก็ได้เห็นไหมคะแบบนี้เห็นไหมคะเราสามารถใช้รดน้ำได้นะคะเอาเรามาเริ่มกันเลยนะคะในเรื่องของการปลูกนะคะ นี่ครูตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่เราจะปลูกนะคะ เราอาจจะใช้ไม้นะคะจิ้มนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก่อนนะคะ ทำให้เป็นรูนะคะ นี่เอามาให้ชัดๆนะคะเผื่อที่นักเรียนจะได้เห็นชัดจริงๆถ้าหากนั่นเราต้องเอาวางข้างล่างนะคะเราวางข้างล่างดีกว่านะคะ เอาไม้แทงเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ เราจะใช้ช้อนปลูกนะคะ กดนะคะ แบบนี้ก็กดแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต้นโกศลนะคะเราก็จะเอาดอก ใบนะคะพวกใบ อันนี้เป็นใช้ประโยชน์ทางใบนะคะ ถ้าหากมันแยกนักเรียนก็ใช้มือแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ง่ายดีนะคะ จะเอาออกหมดเลยก็ได้หรือจะเหลือไว้นิดหน่อยก็ได้นะคะก็เดี๋ยวเรา พวกนี้มันก็จะเหี่ยวไปเองนะคะ มันจะหลุดไปเองก่อนที่รากมันจะขึ้นมานะคะ อันนี้เราเรียกว่าการปักชำนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ใช้ไม้เช่นเดียวกันค่ะ เจาะรูนะคะทำเป็นรูเสียบเข้าไปนะคะ จับนะคะต้น แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้ น้ำรดนะคะ เช้าเย็นนะคะอันนี้เสร็จแล้วไว้ด้านนี้ก่อนนะคะ เรามาปลูกนะคะ ไม้ดอกนะคะคือคุณนายตื่นสายนะคะ คุณครูจะปลูกคุณนายตื่นสายใน ภาชนะแก้วขวด ไม่ใช่ขวดแก้วนะคะขวด น้ำที่เรารับประทานเรียบร้อยเราดื่มเรียบร้อยแล้วนะคะเจาะรูให้เรียบร้อยนะคะให้เสียบแค่นี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ นะคะ แล้วก็ทำ ที่ห้อยให้เรียบร้อยนะคะเราใช้ไม้นะคะไม้กลัดด้านนอกแล้วก็ไม้กลัดด้านในให้เรียบร้อยนะคะ มือเราเปื้อนเราสามารถล้างได้นะคะ ถ้าหากเราทำเยอะๆนะคะสามารถไปจำหน่ายไปขายได้แล้วก็เอาไว้ตกแต่งที่บ้านให้สวยงาม เดี๋ยวนี้นะคะเขานิยมนะคะการปลูกในเรื่องของต้นไม้นะคะนักเรียนสามารถ นำไปจำหน่ายได้นะคะ อย่างนี้คุณครูจะปลูกนะคะก็คือต้นลิ้นมังกรนะคะ ต้นลิ้นมังกรนี่ มันมีรากอันนี้คือครูแยกหน่อมานะคะนักเรียนสามารถใช้ช้อนปลูกนะคะขยับขยับนะคะให้มันกว้างนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ ฝังไปแบบนี้นะคะ จนรากมันท่วมนะคะแบบนี้ ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนข้างในนี่นะคะก็เป็น นี่ก็สามารถปลูกในขวดในอะไรก็ได้นะคะอันนี้ลองปลูกแค่นี้ก่อนให้รู้ว่าไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็ต้น ดอกพุดนะคะเราก็สามารถปลูกได้นะคะดอกพุดก็ง่ายๆอันนี้ครูก็ใช้การ ปักชำเอานะคะ เราจะใช้มีดก็ได้นะคะตัด หากิ่งที่มันแข็งแรงนะคะใหญ่แล้วก็แข็งแรงนิดนึงนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ มาแบบนี้นะคะ เอาใบออกนะคะเอาใบออกก่อน ใช้ไม้ตัดก็ได้หรือใช้พวก กรรไกรตัดก็ได้นะคะ กรรไกรตัดก็จะเร็วหน่อยนะคะอย่างนี้ก็เหลือแค่นี้นะคะ ถ้าปลูกนะคะสมมติว่ามันมีกระถางอีกอันหนึ่งนะคะอันนี้ครูลองนะคะสมมติว่าลองมาปลูกตรงนี้ถ้าหากว่ามันออกเสร็จแล้วนักเรียนสามารถแยกได้นะคะถ้าเป็นลองดูนะคะแบบนี้ปลูกเหมือนกันนะคะก็ทำแบบนี้ แต่ว่าจริงๆพอดีว่ากระถางครูมันจำกัดนะคะ ก็คือแบบนี้ง่ายเห็นไหมคะเสร็จแล้วเราก็ ทำเสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะคะ ให้พอประมาณอย่าเยอะเกินไปนะคะ ค่ะวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะในเรื่องของการ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ การ ดูแลรักษานะคะ หวังว่านักเรียนคงจะทำได้แล้วก็กลับไปทำที่บ้านแล้วก็นำส่งให้คุณครูในไลน์ก็คือโดยการที่นักเรียนปลูกเสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้ครูในไลน์ เรามาสรุปนะคะ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับสามารถดัดแปลงนะคะเกี่ยวกับวัสดุที่เหลือใช้นะคะมา เป็นภาชนะปลูกได้การปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะนอกจากใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แล้วนะคะเรายังสามารถส่งเสริมในเรื่องของการคิด แนวการคิดสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์ภาชนะแล้วก็สามารถ นำไม้ดอกไม้ประดับที่เราทำนะคะมาสร้างเป็นอาชีพได้ เมื่อก่อนนี้คิดว่าเป็นอาชีพเสริมตอนนี้เป็นอาชีพหลักได้นะคะเพราะคนที่เขาปลูกไม้ดอกไม้ประดับสามารถหารายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะนักเรียนก็ทำได้เช่นกันนะคะทำที่บ้านเสร็จแล้วเอาวางปลูกไว้เราจะเห็นว่าบางครั้งที่เราไปตลาดนัดนะคะเราก็จะเห็นเขาเอาทั้งไม้ดอกไม้ประดับทั้ง ในเรื่องของ พืชสมุนไพรหรือว่าพืชสวนครัวก็สามารถเอามาขายได้นะคะก็คือใช้แนวเดียวกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำชิ้นงานนะคะในการปฏิบัติกิจกรรมการปลูก ไม้ดอกไม้ประดับจากวัสดุเหลือใช้แล้วถ่ายรูปนะคะหรือเป็นวิดีโอลงในกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองนะคะโดยเขียนชื่อนามสกุลให้ชัดเจนนะคะเพราะว่า คงจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะในงานนี้ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูส่งคลิปอีกอันหนึ่งก็คือคลิปการ ปลูก การขยายพันธุ์พืชนะคะเป็นการ อีกคลิปหนึ่งนะคะก็ลักษณะเดียวกันนะคะปลูกคล้ายๆกันแล้วแต่นักเรียนจะเลือกว่าจะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับหรือจะเป็นการขยายพันธุ์พืชโดยจะอาจจะใช้ พวก สมุนไพรนะคะหรือ เป็นพริกหรือเป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่นักเรียนถนัดที่นักเรียนมีนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครู เดี๋ยวคุณครูทำคลิปอีกอันหนึ่งแล้วก็ส่งไปให้นักเรียน นักเรียนดูแล้ว คิดว่าทำได้นะคะ คงไม่ยากนะคะ แล้วก็ทำส่งมาในกลุ่มไลน์นี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีเท่านี้ สวัสดีค่ะ